สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Bo Tiew Pai Tour นะฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารีวิวการกิน buffet ที่โรงแรม The Plaza ที่นี่ฮะที่ลงที่ร้านอาหารนี่ห้องอาหาร The Rain Tree นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าข้างในมีอะไรบ้างมีอะไรให้กินบ้างแล้วก็ รสชาติเป็นยังไงคุ้มค่ากับราคาไหมนะครับเดี๋ยวตามมาเลยฮะไป
ห้องอาหาร The Rain Tree ที่เรามาเนี่ยนะครับอยู่ที่โรงแรม The Plaza Athenee นะครับที่ถนนวิทยุนะครับอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับอยู่ด้านริมถนนวิทยุเลยนะครับ และโซนแรกนะฮะเป็น Seafood on Ice นะครับมีอาหารทะเลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สดจริงๆฮะน้ำจิ้มอร่อยมากด้วยครับ มาต่อกันที่โซน grill นะฮะมีทั้งแซลมอนมีทั้งแกะมีโฟกามีเนื้อโอ้ใครสาย grill เนี่ยนะฮะชอบแน่นอนนะครับแล้วต่อด้วยตรงนี้เป็นพิซซ่านะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็โซนถัดไปก็จะเป็นสปาเกตตี้นะฮะมีทุกเส้นเลยนะฮะสปาเกตตี้หมึกดำก็มีสปาเกตตี้มีทุกรสชาติเลยครับ มาดูโซนถัดไปนะฮะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับเป็น island ตรงกลางเลยนะฮะเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนะครับมีปลาดิบนะฮะซาชิมิต่างๆนะครับแซลมอนทูน่าไข่หวานนะครับแล้วก็มีตัวปูอัดด้วยนะครับสาหร่ายญี่ปุ่นก็มีนะครับและถัดจากตรงโซนอาหารญี่ปุ่นก็จะเป็นโซนที่เป็นแฮมชนิดต่างๆนะฮะมี Parma ham มีต่างๆ smoked salmon ก็มีนะครับอันนี้ดีงามจริงฮะ smoked salmon ชิ้นใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะฮะถัดไปก็จะเป็นโซนชีสนะฮะเป็นชีสต่างๆนะครับแล้ววนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ วนไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนของสลัดนะครับให้เราสามารถทำสลัดกรุบกริบกรุบกริบกินกันได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นโซนอาหารจีนนะฮะตรงนี้เป็นติ่มซำนะครับมีขนมจีบมีฮะเก๋าและก็ซาลาเปานะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายมากนะครับแล้วก็มีอาหารจีนทั้งหลายเนี่ยอ่าอันนี้จะน่าจะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับแล้วก็มีผัดผักนะครับแล้วมันก็จะมีโซนตรงกลางที่เป็นอาหารไทยนะครับผมไม่ได้ถ่ายมานะครับเยอะพอสมควรเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับอาหารเยอะมากเลยนะครับและอันนี้เป็นไฮไลท์นะฮะนี่ lobster นะฮะเขาจะให้คนละหนึ่งตัวเลยนะครับแน่ มาแบบ size big big ใหญ่ๆบึ้มๆและผมจะกินให้ดูกินทีละคำกินทีละหน่อยก็มันจะดูจะไม่ให้เกียรติเขาก็ต้องกินทีละครึ่งตัวเลยนะฮะ จิ้มซีฟู้ดเนาะอืมดูนะอุ้ย อืม ดีงามอ่ะ หอยตัว ดูกล้องดิ อืม เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนของหวานแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
มาต่อกันที่ของหวานนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะฮะ ช็อกโกแลตดีงามฮะ ดีจริงๆฮะ ถัดมานะฮะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตฟองดูนะฮะ มีให้เลือกว่าเราจะเอามัชเมลโล่หรือจะเอาผลไม้มาจิ้มช็อกโกแลตก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้สดนะครับ ก็เราก็สามารถทานได้ ผลไม้มีพอสมควรนะฮะ ไม่เยอะมาก ถัดมานะครับก็จะเป็นของหวานนะฮะ สิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยนะฮะ ความสวยงามมาอันดับหนึ่งเลยฮะ รสชาติผมได้ชิมแล้วนะครับ โอ้โห อร่อยจริงๆฮะ ผมชอบไอตัวเลมอนทาร์ตมากเลยฮะ มีความทาร์ตหลายๆแบบหลายๆอย่างนะฮะ ให้เราเลือกกินนะฮะ ช็อกโกแลตทาร์ตก็นัวๆอร่อยมากนะฮะ ตัวนี้เป็น cherry crumble นะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นไอศครีมนะฮะ มีหกรสชาตินะครับ กาแฟอร่อยครับ อร่อยมากเลยกาแฟ และสุดท้ายตรงนี้อ่าเป็นกล้วยบวชชีนะครับ ผมกินทุกสิ่งอย่างตรงนี้เลยนะฮะ ดีงามครับ
แล้วก็ถึงเวลาของ dessert แล้วครับ นี่ดูน่ากินขนาดไหน อันนี้เป็น mixed nut mixed nut tart นะครับ อันนี้เป็นช็อกโกแลตทาร์ต อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะทองหยิบ แล้วก็มีเลมอน lemon tart อ่าถึงเวลา dessert แล้วนะฮะ เมื่อกี้เราแนะนำไปแล้ว อันนี้ โอ้ กินเลยนะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ อืม ลองฮะ เฮ้ยอันนั้นอร่อยอ่ะเม็ดนัทอ่ะ
กัดได้ไหม
เดี๋ยวฟันหน้าไม่มีเหรอ อันนี้อร่อย มันเปรี้ยวๆ โอ้ยขออนุญาตกินขนมต่อเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากเราสวาปามมากว่าสองชั่วโมงแล้วนะฮะ อาหารที่นี่ขอรีวิวนิดนึงอาหารที่นี่เนี่ยคุณภาพดีงามมากความหลากหลายเยอะมากแล้วก็ความอย่างอย่างซีฟู้ดเนี่ยความสดมันสดมากๆเลยฮะคุณภาพดีฮะคิดว่าเหมาะสมกับราคามากเลยอร่อยไหมครับเวเวเวชอบกินอะไรที่สุดในนี้ชอบกินอะไรสุด <laughs> ชอบกินอะไรสุดเกรดไหมหรือว่ากินอะไร หรือกินอะไรชอบกินอะไร กุ้ง กุ้งหรือเกรด
พี่ลาดาชอบกินสปริงเกิล
สปริงเกิลนะครับก็ยังไงวันนี้ก็อิ่มมากเลยเนี่ยโอ้ยลุงจะเป็นลมแล้วหลานๆจะเป็นลมไหมครับหลานๆอิ่มไหมครับ
ไม่อิ่ม
ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะกับคลิปหน้านะฮะยังไงขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายปวดอกมากเลย